โน่นแน่นกเขา
จู
กรูอืม
กรุก
อืม
อ่ะ
จุกรู
เอาใหม่เอาใหม่นอนเนนกเขาจูกุก
โน่นแน่นกเขา กรู อืมจุกกู
จูกุก
เออ
จุ
จูกุก
กรูไว้
เออ พี่ครับพี่ครับ
อ่ะ
ฝนมาแล้ว
โอ้
จะเล่นอีกนานไหมเนี่ย
นี่คงกำลังหวานหวีดอยู่แฟนกันก็ร้องจีบก็ชี้นกชมไม้เ
เอ อ
อ่าลองดิ
ใช่
อ
ลองดิเพลงอะไรเพลง
อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรลองดิ
โน่นแน่นกเขากรู
จู กรุก
กรูจุก
กรูจุก
จุจุย
เออ
มันใช่ที่ไหนแล้ว
ถูกแล้ว
เอ
ไม่ร้องอย่างงี้
อ โอ้นวลละออน้องอาเนี่ยมายไปทำไม
โอ
อ้้าว อ้าว
มาถูกไหมพี่แบบเนื้อหา
ถูกเขาร้องถูกแล้วแล้วคุณไม่รับเขาล่ะ
หนูร้องไม่เป็นไง
เออ
ทำไมยากไอ้พี่ป๋อง
ไม่ใช่เพลงยุคหนู
พี่ป๋องลองร้องสิ
อ่านี่ไงนี่ไง
พี่ป๋องร้องร้อง
โนนเอาเพลงนะ
อ่านกเขาคูก็อ่าเราร้องอ่าเรา
โนนแน่นกเขากรูจุก
ห้า
จุกรูนกมันช่างกูส่งเสียงดัง
แต่รับแต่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 น้องกะอายแสงจันทร์แสงจันทร์กระจ่างกลางคืนเหลือเกิน
อ่า พี่
พี่เป็นทำนาปลูกข้า
แต่แต่
ว
น้องเป็นสาวบนภูเขา
โอ๊ย หนูไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
นี่ผิดใช่ไหมเนี่ย
featuring featuring หลายเพลงมาก เอารวมกันเดี๋ยวคนดูเขาอยากก็อยากอยากแบบว่าฟังหลายๆเพลงไง
เออ เอาคนดูคนดูมาแล้วสวัสดีเลยสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีครับคนดู
คนดู
คนดู
อ่าคนดูสวัสดีเราด้วยเอ
ไหว้สิ
อ่าเจริญเจริญโตเร็วๆนะลูก
อ
ไม่ใช่
อ่าฮะ
อ่าต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการของเรานะครับนั่นคืออร่อยตาเหลือก
ตาเหลื อก
อ่าใช่สิดีนี่ดังไงเล่นละครหลายเรื่องไงจะเล่นอะไรก็ได้ไง
ใช่โอ้โห นี่ครับประกบ
หนูไม่ใช่พิธีกรรายการผีดีเจผี The Chocolate ของพี่นี่
รายการผมก็แบบว่าเป็นรายการแบบว่าไตรภพสุภกร
เฮ้ยอะไรวะ
ต๊อกต่อย เออ
ยังไงวันนี้เนี่ยรายการเราเนี่ยใครอยากจะกินอะไรว่ามาซิ
เอ
อืม
อไม่อยากกินเลยเหรอถามคนอื่นตลอด
อยาก
อยากกินอะไรบอกอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากกินผัดไทย
โอ
ผัดไท้ย
ผัดไทย
พี่อะ แหมไม่ต้องโยนเขาซ้ำแล้วสิ
คือ พี่อะไรก็ได้ พี่อะไรก็ได้แล้วหนูอะ
เออ
เรียกกิสปาร์ตี้
อะไรนะ
สปาร์ตี้
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับสองเท้าให้
ไม่ใช่
ฮะ
ยังไม่ได้อยากกินชีน
อ๋ออยากกินอะไร
สปาร์ตี้
อะไร
นู่นไปไปพูดตรงนู้นไปไปเล่นนู่นไป
ครับผม คนที่ไหนวะเนี่ยพูดลิ้นห่อ
สปาร์ตี้
อ๋อโรตี
ไม่ใช
เดี๋ยวพาไปข้าวสาร
่ หนูไม่ได้อยากกินโรตี
อยากกินอะไร
อะไร
หนูบอกว่าหนูอยากกินสปาร์ตี้ ได้ยินหนูไหม
พูดดีๆนี่คนที่ไหนเนี่ย
เออ
อยู่ที่ไหนหนูก็เป็นคนทั้งนั้นแหละพี่
ไอ้อยากกินอะไรดีเอาดีดี
สปาเกตตี้
เออ
สปาเกตตี้
ยาบะเบ
พี่ป๋องอยากกิน
อยากกินผัดไทย
ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วแถวถิ่นบ้านผมที่ผมอยู่
อืม
อ่า
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อ
อืม
มีทั้งผัดไทย
อ่า
เดี๋ยว
มีทั้งสปาเกตที
เออ
ใช่ไหมออกออกเสียงถูกไหม
พี่ ทั้งลาดพร้าวมีอยู่แค่ร้านเดียวเองเหรอ
มีหลายร้านแต่ว่าร้านนี้โด่งดังมากมายครับชื่อร้านว่าผัดไทยเสวย
ครับ
อยู่ตรงบริเวณซอยสุคนธสวัสดิ์แปดครับ
อ๋อ ครับ
โอ้ยโอ้ย
ในลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่
พี่พูดขนาดนี้น้ำลายหนูสอขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย
ไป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 
เอางี้ดีกว่า
อ่า
เอาไง
ไปกินเลยไหม
เชิญครับ
ไป
ไปแล้วครับผม
ผมไปครับผม
โน่นแน่นก
เย้
นกขาวกรู
เขาจู
ไปเถอะ
จุก จุกกรู
ไปเถอะมา
อืม
ครับผม
มามามาเถอะหิวแล้วเนี่ย
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการใช้เอาจริง
หญิงเอาจังค่ะ
นะ
ค่ะ
ปกติชอบไปบ้านผู้ชายไหมคะ
ไปประจำค่ะ
ชายมาพี่เวลาที่ผู้ชายมาไม่ค่อย
เออโอ้ยอย่าอย่าใกล้นะอย่าใกล้นะ
เหรอ
นี่ค่ะนี่เลย ชอบมาก
เลียหัวนมก่อนผู้ใหญ่ผู้ชายที่เขาเพาะกายแล้วก็แบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
เออ
อยากรู้ว่าไอ้นั่นใหญ่ปะ
ถามมาผ้าหลุด
นี่ช่วงใหม่เหรอ
ช่วงใหม่ช่วงใหม่
ถอดแต่ละ
เออเลยเออ โอ้ยมือไม่ต้องครับ
เอาเหรอ
โดนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องถอด
ค่ะ
อ่า เออแต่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 เออโอ้ย โอ้โหโอ้โห พบเจอกันเป็นประจำวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง มิก ยี่สิบสี่ Variety นะครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะอร่อยตาเหลือกของเรามานั่งอยู่ในร้านผัดไทยเสวยแล้วสวัสดี
เย
สวัสดี
ครับ
้สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
อยู่กับเจ้าของร้านใจดีของเรานะฮะพี่สมทรงนะหรือว่าเจ๊หน่อยนี่เองนะครับ
ะ ใช่โอ้โห
ครับ
สมทรงค่ะ
อ่
พี่
เรียกเดี๋
า
สมทรงเรียก
ยวตี
ครับ
พี่สมทรง
เจได้ไง
โอ้พี่สมทรงคร
ค่ะ
เ
ับครับผมกับ
นี่
ออ
นี่
พี่
คุณฉลามค่ะ
พี่หลามสวัสดีค่ะวันันี้ขอบอกว่าหาตัวจับได้ยากเพราะว่า
พี่หลามสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีคร บ
โอ้โห
ขายดีมาก
ถูก
นี่ผมมาตั้งแต่ตีห้า พูดเล่น
เออ
แต่ว่านี่ช่วงที่คนซาแล้ว
ใช่
ก็
ค่ะ
ครับ
เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่สมทรง
นะฮะ
ค่ะ
นะอ่ะว่ากันเลยฮะมา
นี่พี่สมทรงพี่สมทรงค่ะร้านนี้เราเปิดมานานหรือยังคะ
ครับผม
ปีนี้ก็ย่างปีที่สิบหกแล้วค่ะ
โอ้
โอ้
ค่ะ
เริ่มต้นจากที่นี่เลยเหรอฮะ
ค่ะ
ที่แรกเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตอนแรกเราขายอะไรบ้างคะ
อ๋อ
เริ่มแรกนี่เมนูแรกที่เราขายคือผัดไทยกับหอยทอดค่ะ
แค่นั้นเลย
ค่ะ
เหรอสองอย่าง
อ๋อแล้วทำไมถึงมาเพิ่มเมนูเมนูอะไรมากมายขนาดนี้ครับ
โอ้เนี่ยโอ้โห
ถามก่อนว่าถ้าเราขายแต่ผัดไทยหอยทอดเนี่ยเราไม่ได้เงินและเราไม่สามารถใช้หนี้จากที่เราทำธุรกิจรถเมาร้าน
อืม ถ้างั้นพูดถึงแฟรนไชส์แล้วตอนนี้มันมีกี่ที่กี่แห่งแล้วครับเนี่ย
สามสิบห้าประมาณ
สามสิบห้าแห่งแม่โจ้
โอ้ย
ย
มีเฉพาะในกรุงเทพกับต่างจังหวัดด้วยครับ
มีเอ่อนะคะหนองบัวลำพู
โอ้
เชียงใหม่ภูเก็ตโคราชสระบุรี
ครับ ว้าว
ครอบคลุมทั่ว
หัวเมืองใหญ่หมดเลย
อ๋อ
ประเทศไทยอ่ะ
นะ
ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่านี่คือที่แรกเลย
ครับผม
ค่ะ
ที่แรกที่ถือว่าเป็น
นี่คือเป็นเจ้าของเอง
ที่เป็นเจ้าของเอง
ค่ะ
นะฮะทำไมถึงเลือกที่นี่ฮะอะไรดลใจให้มาอยู่ที่นี่เลยเริ่มต้น
เออถ้าถามว่าก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วมาอยู่แถวๆนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
หลังจากทำธุรกิจล้มละลาย
อ่าฮะแต่จากนี้พี่เชื่อนะว่าที่ล้มละลายมานี่ตอนนี้ได้คืนหมดแล้วนะ
อ๋อ โอ้กำไรแล้วอะเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ขนาดเรามาขนาดเรามานั่งรอตั้งนานโอ้โหลูกค้าไม่หยุดเลย
<laughs>
คือคือทุก
อ๋อ
เออ
วันนี้ก็เป็นเจ้าของคุณนายบัตรเครดิตนะ
โอ้
แล้วสูตรอาหารนะครับพี่สมทรงดูแลเองหรือ
<laughs>
คะ
เปล่าหรือว่ารสชาติอะไรต่างๆ
ถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องอยู่ที่ไม่ท้อแล้วก็ต้องเป็นนักพัฒนา
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อ๋อ
พอดีพี่เคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็โชคดีคือว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วว่าไม่ชอบด้านอาหาร
อ๋อ
ค่ะ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามาทำอะไรเราจะต้องต้องแตะและสัมผัส
อ๋อ
และต้องสังเกตแล้วก็วิเคราะห์
ค่ะ
ตรงนี้แหละจะเป็นข้อที่เรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
อ
สินค้าของเรา
ืม
กระทั่งรสชาติฉะนั้นที่เราใช้มะขามเปียกเนี่ยสมัยนี้ผัดไทยทั่วๆไปนะคะ เขาจะเป็นซอสพริกมั่งพริกเผา
อ่า
อ่าถูกต้องถูกต้องครับ
มั่งอะไรเงี้ย ทีนี้เราเป็นคนไทยและพอดีรัฐบาลเรารณรงค์เรื่องการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและรสชาติอาหารไทย
อืม อ่า
ครับ
พอดีเราเป็นผู้นำคนแรกของการจัดลิขสิทธิ์ร้านผัดไทยเสวยเราจึงภูมิใจว่า
อืม
ผัดไทยไม่มีของชาติอื่นเราเป็นผู้จดลิขสิทธิ์ไว้เลย
โอ้สุดยอดเ
นี่
นี
ลย
ค่ะข่อบคุณค่ะ
จับมือเลยจับมือเลย
ยอดเลยครับ
เออเพราะฉะนั้นเรามาเข้าเมนูเลยดี
มา เชิญครับ
ครับผม
กว่าค่ะพี่ป๋อง
ผม
ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะวันนี้
แนะนำเมนูไหนก่อน
อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดห่อไข่นะคะ
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตขออนุญาตอ่าผ่านิดนึงจะได้เห็นนี่นี่อ่า
ครับ เดี๋ยวตอนโทษนะฮะนี่ผัดไทยเหรอครับเนี่ย
ผัด
ได้ค่ะ
ผมนึกว่า
โอ้
ไทยฮะ
ไข่เจียวครับผมโอ้โห
อ่านี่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 
ไข่เพียบเลย
เราเราจะลงมาลงใช้มะขาม
อ่ะยกเส้นขึ้นมานิด
ได้จ้ะได้จ้ะ
เปียกนะคะ
นึง
ได้จ้ะ
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
โอ
นี่นะนี่นะยกเส้นให้นะนี่นะโอ้หน้าตาน่ารับประทานมาก
้
ครับ
นี
โอ้โ
่
นี่คือ
ห
อ่ะ
ผัดไทย
กุ้งสดห่อไข่
สุผัดไทยกุ้งสด
ใช้กุ้งสด
ห่อไข่
แล้วจะมีผัดไทยกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะ
โอ
อ
โอ้
้
ืม
ครับผม
อ่ะ
อันนี้คุณป๋องมารอตั้งแต่ตีห้าแล้วกุ้งแม่น้ำมันหมด
<laughs> ครับ
กุ้ง
<laughs>
ผม
ว่ายหนีหมดแล้วป่านนี้
ผมแซวเล่นแซวเล่นผมมาช่วงบ่ายๆขออนุญาตก่อนเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ชิมเลยนะคะ
ครับผม
ชิมฮะชิมฮะได้เวลาครับ
พี่คะผัดไทยกุ้งไม่ชิมกุ้งได้ไงอะคะไม่เห็นกันใช่ไหมล่ะ
ขออนุญาตนะครับ ไม่เป็นไรเราขออนุญาตชิมเส้นก่อนเลยกันรสชาติ
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
อ่า
อืมกลมกล่อม
อืมอร่อย
ไม่ต้องปรุงครับพี่ ไม่ต้องปรุงนะครับผัดไทยไม่ต้องปรุงแล้ว
เปรี้ยวนิดๆเผ็ด
อืม
เนาะ
หน่อยๆกลมกล่อมมากเลยอะ
เนาะ
เปรี้ยวนี่
เนาะ
โอ้โอ้โหกุ้ง กินจุ้งโอ้โหดูท่ากินเขาอือหือขอบคุณนะ
อร่อยมาก ฝรั่งชอบ อ๋อ ฝรั่งชอบผัดไทย
อืม
ครับผม
นี่ครับมันเป็นก็เหมือน
อืม
signature ลายเส้นคนไทยนะ
ใช
ผัด
ใช่
่
ไทยเนี่ย ต้องของเราเท่านั้นนะถึงจะอร่อยนะ
อืมแล้วทุกวันนี้อะค่ะพี่สมทรงคนส่วนใหญ่มาสั่งผัดไทยเยอะที่สุดเลยป่ะคะ
อันดับหนึ่งของที่ร้านอยู่แล้วค่ะ
เออ อืม
โอ้
เนี่ย
อืม
ราคาจานเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่สมทรง
ถ้าเป็นธรรมดา basic เนี่ยคือสี่สิบบาทและถ้าเป็น
อืม
ไม่แพง
กุ้งสดห้าสิบแล้วถ้าห่อไข่กุ้งสดอย่างเงี้ยเจ็ดสิบบาท
เนาะ
ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำอาจจะร้อยแปดสิบบาท
อ
อืมแต่ตัวใหญ่มาเลยนะ
ื ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
คุ้มราคาครับคุ้มราคาครับ
มาที่นี่นะคะต้องกิ้งกลับเพราะจานโต
นั่นไง
เฮ้ยจานใหญ่มากจานใหญ่มาก
ใช่
ใช่
อืม
ดูกับมือพี่ป๋องอาจจะไม่รู้ค่ะแต่เป็นมือหนูก็ได้
นะ ครับผม
อ่า
เพราะมือพี่ป๋องใหญ่พอ
อ่า
นี่คือราคาขายจริงแบบนี้เลยนะคะ
ครับผมนี่คือผัดไทยเมนูแรก
ๆอ่า
เมนูต่อไปเลยครับพี่สมทรงครับ
นี่เลยต้องจิ้มแจ่วในสุดยอดอลังการ
อันนี้คือแนะนำเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
อันดับสองของที่ร้านเลยนะคะ
อันดับสองเลย
ว้าว
สเต็กหมูจิ้มแจ่ว
ครับ
จะมีขนมปังก้อนโต
อ่าฮะ
อืมเห็น
ขนมปังก้อน
อ่า
แล้วเห็นแล้ว
โตด้วยนะคะขนมปัง
ผมเป็นไร
เห็นละ
อร่อยมาก
โต๊ะเมย์
อ๋อ
เห็นนะเอาแค่หน้าตาก่อนนะยังไม่
ครับ
ใช่
ยังไม่ได้ทานนะแค่หน้าตาก็น่ารับประทานแล้วอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปรี เนี่ยชุดหนึ่งร้อยเดียวเองมีผัก
ร้อยเดียว
โอ้ยเหรอ
เหรอ
สเต็กหมูหนึ่งชิ้น
แล้วมีผักสดๆด้วย
เครื่องเคียงมีผักสดๆนะฮะ
อ๋อ ขนมปังด้วย
ขนมปังอีก
ขนมปังที่นี่สุดยอดเลยอร่อย
ยังไงไปทำบนเขาอะฮะสุดยอด
เออ
ไม่ใช่รสชาติของเจ๊นี่กลัวเจ๊เนี่ย
ไหนชิมไหนชิมเดี๋ยวก่อนนะคะพี่สมตรงถามนิดนึงว่าทำไมสเต็กจะต้องเป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วยคะทำไมไม่เป็นน้ำจิ้มอย่างอื่น
คือ มีอยู่วันนึงนะคะก็คือได้ดูรายการของพระเทพอะค่ะ
ค่ะ
ท่านออกรายการโทรทัศน์และท่านเป็นนักพัฒนาอาหารแล้วบอกนิดหนึ่ง
อ่าใช่
อ๋อ
แล้วท่านก็อยากให้คนไทยเนี่ยรักษาสุขภาพ
ค่ะ
นะในการรับประทานอาหาร
อืม
ท่านเองก็ชอบทำอาหารและท่านยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับอาหารนะคะแล้วเราก็เลยได้สังเกต
อืม
แล้วก็ได้นั่งดูโอ้เราจะทำอาหารชนิดไหนให้คนทานผักได้เยอะ
อืม ครับ
เราก็เลยคิดเป็นสเต็กที่มีรสชาติ
อืม
จี๊ดจ๊าดแล้วก็มีทั้งผลไม้ผักทุกอย่างครบ
อ่า
option
ครับผม
อืม
เราก็เลยคิดว่าทำสเต็กตัวนี้แหละโดยที่มีทั้งพริกไทยที่เราหมักอย่างดีมีกระเทียมสมุนไพรทุกอย่าง และมีทั้งผลไม้และยังมีผักสดๆแล้วมีขนมปังในนี้
ครบเลย
ครบ option เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ
อืม
ใช่ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งมีผักมีขนมปังมีสเต็ก
ค่ะ
แล้วยังได้ผลไม้ด้วย
ครบทุกอย่างแล้วขอ confirm ฮะว่าขนมปัง
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่
แล้วยิ่งพอมาจิ้มกับไอ้น้ำจิ้มแจ่วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่
น้ำจิ้มแจ่วตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำมะขามเปียกและแทมมารีนนี่เอง
ได้
อ
เกี่ยวกับอนุรักษ์เพืราะว่ามะขามเปียกเนี่ยทำให้เราระบายท้องได้ดีท้อง
ม
ครับผม
ไม่ผูกนะคะ
อืม
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยเราคัดสรรแล้วว่าเป็นเมนูออกมาเนี่ย
ครับ
ทำให้เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
นี่ทั้งชุดเลยหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
โอ้โหอร่อยนะฮะรสชาติดีครับ
อืมโอเคเลย
อ่าสับปะรดช้างครับพี่มีงา
หวาน
ครับผม
มาหิวอ่ะ
อ่า
หวานจะตลกได้มาก
ครับผม
เป็น
อืม
นิดนึง
เนี่ยหิวจนหน้ามืดแล้วเนี่ย
จริงเหรอครับพี่
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะอย่าง
อืม
ขอซ่อมคืนได้
เอางี้
นี้เลยนะ
ไหมคะ
อุ้ย
เอาพี่เราซ่อมน้อง
เอาซ่อมหนูไปกินนานแล้ว
นี่หน้ามืดจริงๆหน้ามืดจริงๆครับไม่รู้ว่าพูดใครไม่พูดใครฮะ
โอ้ยมีผักขอดูผักหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มีนี้ด้วยอ่ะ
อืม
สายบัวอร่อยมาก
สายบัว
ใส่บัวทานกับนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไหนลองชิมดูซิ
ทั้งชุดนี้เลยนะคะ
เก๋
เข้า
เออ
หนึ่งร้อยบาท
กันหรือเปล่า
อ
เอื
ม
มันต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เขาเป็นคนน่ารักมากน้องเดียคุณผู้ชมฮะเวลาเขาหั่นอะไรเนี่ยเขาจะนึกถึงพี่เขาก่อน
น้ำจิ้มแจ่วไปด้วย
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าอันนี้ผมพูดเล่นครับผม
ก็
น้องเดียชิมว่ามันเข้ากับสายบัวหรือเปล่า
เนี่ยเราเขาเสียหน้าไหมเนี่ยอุตส่าห์พูดไปเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มดูค่ะ
เออ
เออ นี่น้องมีน้ำใจเออนี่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 มันต้อง
ครับ
บัวห่อไข่สามห่อผู้ชาย
อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ออกทีวีอ่ะคนดูทั้งประเทศ
ผู้ห่อไข่สามห่อ
เออนี่นี่อย่างนี้นี่ เขาอ่ะ
อ๋อโอเคลืมลืม
อื ม
เห็นพูดกับคุณผู้ชมอยู่
เอ อ แม่ผมชอบมากเมนูนี้ของโปรดเลยนะสเต็กเนี่ย
เนาะ
ยิ่งเป็นสเต็กจิ้มแจ่วนี่ขอบอกว่าโดน
อืม โดน
อืมอ่ะ
เป็นไงคะ
จากสเต็กจิ้มแจ่วนะฮะมีทั้งผักขนมปังรสชาติโอเคเลย
อืม
สิ่งที่น้องเดียอยากทานสปาเกตตี้สปาเกตตี้
นี่เลย ผัดเขียวหวาน จะรสจัดจ้านเลยนะคะ
อ่า นี่สปาเกตตี้
อืม มา
อันนี้สปาเกตตี้อะไรคะ
เขียวหวานค่ะ
ทะเล
ค่ะ
ใช่ไหมคะโอ
อื้
ย
รู้ไหมที่นี่ขายเท่าไหร่ห้าสิบบาทเท่านั้นสปาเกตตี้เขียวหวานทะเลจริงค่ะ
ม เฮ้ย
ถูกมาก
ค่ะเราให้เลือกรับประทานนะคะมีทั้งราคาถูกมาตรฐาน
โอ้
เฮ้ยห้าสิบบาทเองเหรอเนี่ย กุ้งโอ้โหปลาหมึกอืม
หาขายไม่ได้แล้วค่ะมีที่เนี่ยขายถูก
เออ
ว้าว
อืม
ชิมเลยไหมชิมเลยไหม
ชิมเลยจ้า
ยิ้มเลย
นี่
ขออนุญาตเลยครับ
อืม
สปาเกตตี้ต้องม้วน
เออใช่ใช่สบายดี
สปาเกตตี้สปาเกตตี้ <laughs> พี่สมสมบอกอะไรนะอะไรนะ
<laughs>
ถ้าหนูสั่งวันหลังหนูมาสั่งเงี้ยค่ะสปาเกตตี้อีกจานหนึ่ง
อ่าพี่ก็เขาจะเอาจานตบหัวแกอืมผมบอกนะคุณผู้ชมว่า ร้านนี้อร่อยไม่อร่อยนะให้ดูจากป้ายของรายการต่างๆ
ใช่
นะฮะประกาศนียบัตรเกียรติคุณนะฮะเหล่าบรรดาหนังสือพิมพ์ต่าง
หนังสือพิมพ์
อินเสิร์ตตามแล้วกัน
ๆผมบอกเลยว่าทั่วทั้งประเทศแทบทุกรายการบนหน้าจอที่คุณชมเนี่ยมาถ่ายมากินที่นี่หมดแล้ว
แต่ที่ที่สำคัญเราเป็นแชมเปี้ยนครัวไทยสู่ครัวโลกรุ่นแรกนะคะ
ครัวไทยสู่ครัวโลก
อ๋อเห
รุ่นแรก
รุ่นแรก
รอ
ปีสี่หกค่ะ
อืม
เห็นแล้วเห็นสโลแกนแปะอยู่เมื่อกี้
ค่ะ
อ่าน้องเป็นคนน่ารักมากครับคุณผู้ชมน้องเดียเนี่ยนะครับเออเออเนี่ย
ครับผม นี่ แล้วแล้วม้วนได้แต่เส้นนะ
แล้วกุ้งไม่ให้ด้วย
มีมีปลาหมึกอยู่ข้างล่าง
ครับผม
อืมไอ้นี่ขี้งกขี้งกเออ่
แหม ใช อุ้ยไม่ใช่ เราต้องชิมให้ทั่วถึงกัน
อืม รสชาติเหมือนฝีมือแม่ รสชาติแบบคนไทย ชาวบ้านโบราณโบราณ
โบราณโบราณ
แต่ฝรั่งก็สามารถทานได้เหมือนกันนะ
อืม
แกงเขียวหวานนี่จริงๆฝรั่งชอบเหมือนกันนะคะพี่ป๋อง
นี่โดนนี่โดน
เออ
โอ้เจ๋วเลยฮะ
อร่อยมากมีมีแบบเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหมคะเนี่ยสำหรับ
อืม
ถ้าถามว่าพริกแกงเราจะต้องทำเข้มข้นนะคะ
จานนี้
นั่นไง
เออเห็นไหม
ไม่มีอะไรมากมาย
อ่า
ครับผม
มันต้องทำเองถึงจะ
อืม
เออ
อร่อย
ได้แล้ว
อื
ต้องบอกว่านะคะจริงๆแล้วเราไม่โกหกลูกค้า
ม
ค่ะ
สมัยก่อนเราทำเองแต่เดี๋ยวนี้ เขามีวิวัฒนาการร้านดังๆ
อ
นะเราก็เลืยสั่งเออร้านเนี้ยสามารถทำเหมือนของเราเราก็โอเคก็เลยใช้เจ้าประจำ
ม อ๋อ มากันที่จานต่อไปฮะจานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องมากิน
โอ้โห ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่าอะไรครับพี่สมทรง
ห้าปลาทับทิมค่ะ
ปลาปลาทับทิม
อ๋
อ๋อ
อันนี้จะเป็นปลาทับทิมนะคะเราจะต้องไปล้างน้ำส้มทำความสะอาดขอบเขตให้เรียบร้อยนะคะ
อ
ค่ะ
เพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่เกลือเพื่อไม่ให้อมน้ำมัน
คร
อ๋อ
แล้วทอัดให้กรอบและน้ำเนี่ยทุกจานจะเป็นแบบนี้เราจะไม่ขี้เหนียวเครื่องปรุง
บ อ่าฮะ
จะสมุนไพรเยอะแยะมากรสชาติจัดจ้านเลย
ใช่ผม ขวัญเลยทักว่าทำไมแบบโอ้โหเครื่องปรุงเยอะมาก
ใช่
โปะปลาจะไม่เห็นปลาเห็นแต่หัวครับ
เห็นหัวกับหาง
ใช่
นี่ขายวันหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบตัว
ว้
โอ
อ๋อ
าว
อันนี้เรียน้ตามตรงนะเฉพาะแค่นี้จานจานนี้จานเดียวนะแล้วก็ข้าวสวยนะร้อนๆนะจาน
ครับผม
จบ
จบ
จบเลย
จบจบเลย
โอ
เอ้
อยู่เลยอ่ะ
อ
ชิมน้ำมันด้วย
ต้องน้ำมันด้วยค่ะ พี่สมทรงบอกให้เอาน้ำราดด้วย
นี่งานเนี่ยพิราชแล้ว
น้ำราดหรือกดชักโครกลงไปก็ได้ อร่อยไหมคะ
อืมแซ่บ
ตาเหลือกไหมคะ
ตาเหลือกฮะ
อันนี้ตาเหลือกเลยค่ะ
เออ
แซ่บเผ็ด เปรี้ยว
หนูจะรอดไหมคะ
ถูกปากคนไทย
เออ
โดนเลยนะครับอันนี้ต้องสั่งนะครับ มาปุ๊บนอกจากผัดไทย สเต็กหมูจิ้มแจ่วและตัวนี้ครับ
แจ่ว
อ
แนะนำครับ
ื
ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ
ม
ฟังด้วยผัก
ขาย ขายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวพี่โอ้โหจานนี้สนราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ จานนี้นะคะไซส์เล็กสุดเนี่ยสองไซส์เล็กๆนี่เลยฮะสองร้อยสี่สิบ
นี่เล็กแล้วครับเนี่ย
นี่เลยเหรอฮะ
อ่าเนี่ยสำหรับไซส์เล็กเลย
นี่เล็กเลยครับเนี่ย
ถ้าใหญ่ไม่เต็มโต๊ะเลยครับ
เออไม่ใหญ่อ่ะ
โอ้โห
ที่นี่เราขายราคาถูกเลยเรียกว่าตัวนี้คือตัวเล็ก
อ
แล้วก็มีสาม
ืม
อืม
ร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย
อืม
ว้าว
เพราะฉะนั้นใครจะสั่งปลาเนี่ยจะบอกไซส์ใหญ่ถ้ามากันน้อยๆ
จ้า
ช่วยดูไซส์เล็กก่อน
อืม
ไม่ให้สั่งไซส์ใหญ่มา
<laughs>
โอ้โห
ได
อื้ ม
เออ
นะนอกจากนี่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 
ครับ
เมนูอื่นท่านผู้ชมที่เกิดมีเกิดมีคนมาอยากแนะนำ
โอ้โห
มีอะไรอีก
เพิ่มเติม
มาที่นี่ไม่ต้องห่วงเป็นร้อยเมนูแต่ที่ดังๆเลยนะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มถ้า
ว่ามาสิ
อืม
ภาษาไทยอร่อยเป็นบ้าเลยว่าอะไรเงี้ย
อร่อยมากเลยว่ะ
โคตรอร่อยเลย
ใช่ลูกค้าจะบอกแกงส้มที่นี่อร่อยมาก
แกงส้มอะไรครับพี่ผู้ชม
แกงส้มชมกุ้งหรือปลาก็ได้ค่ะ
อืม
ว้าว
อร่อยจริงๆ
นะฮะ
จะรสชาติจัดจ้าน
เยี่ยม
อ่า
และอย่างหมูจี๊ดจ๊าด
คืออะไรอ่ะ
ก็จะเป็นสเต็กนะคะเป็นสไลด์ย่างกิวแล้วมาหั่นเป็นน้ำราดสูตรพิเศษของที่นี่ดังมาก
อืม อื
อื
นางเอก
ม
ม
เบอร์สาม
เหรอฮะโอ้
โอ
นางเอกเบอร์สาม้
นะนอกจากนี้อีกฮะมีอีกไหมแกงส้ม
มีเป็นร้อยไหมแกงป่าต้มยำคือเอาง่ายๆมาที่นี่เหมือนเป็นภัตตาคารใหญ่ๆเลย
มีเยอะแยะมากมายเนี่ยดู โอ
แต่ว่า
้
ราคาติดดิน
ราคาชาวบ้าน
ใช่ราคา
ครับ
อื
บ้านๆเลยนะคะ
ม
เออ
โอ้โหเอาละฮะ
โอ้โอ้
ครับผมโอ้ตก
อร่อยทุกโต๊ะ
แม่
ตกใจ
เลย
อร่อยจะต้องทุบโต๊ะเลยอ่ะโดนใจ
ตกใจ นั่นแหละสิ
เออ
มากคือเราเป็น
ครับผม
ค่ะ
คนชอบกินที่แบบว่าไม่ต้องหรูหราไงไม่ต้องขึ้นเหลาขึ้นภัตตาคารแต่
ถูก ใช่
ค่ะ
ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างได้ครบหมดเลยนะ
อืม
ใช่
เรียกว่าทั้งอาหารแบบว่า
คือ ลูก
รสชาติครบทุกอย่าง
ลูกมาเด็กเล็กสเต็กสลัดผักก็มีอร่อยที่นี่มีหมดนะมักกะโรนีสปาเกตตี้ยิ่งข้าวผัดดังๆคือข้าวผัดต้มยำพริกเผา
อืม
อืม
เวียดนามเนี่ย
อุ้ยเนี่ยเมื่อกี้เห็นโต๊ะข้างหลังเขาสั่งข้าวผัดต้มยำกันแบบ
มากระจายข้าวผัดต้มยำที่นี่ขายวันเป็นร้อยจาน
เออพี่ผู้ชมครับผมรบกวนนิดเดียวฮะถ้าไปรบกวนข้าวผัดต้มยำให้
ครับ
ได้เลย
ใส่กล่องให้น้องซะหน่อย
ได้เลยค่ะ
มันไปถ่ายละครต่อที่พี่รู้ใจปะ
ได้ได้ได้
อ่
ต้มยำ
น่า
า
ทะเลกล่องหนึ่ง
รักจังเลยอ่ะ
นั่นไงพี่ตรงสั่งได้เลย
น่ารัก
ฮะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้เจ้าเนี่ยจะไปถ่ายละครต่อ
ได้เอาโอเคเลย เดี๋ยวนี่ใส่กล่องไหม
ครับผม
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
จะให้เขาจะผัดหมูจี๊ดจ๊าด
เออไม่เอาใช่ไหม
เอา
เอาไม่
เอาเฮ้ย
เอาหมูคำหวานที่เล่าให้ฟังหมูจี๊ดจ๊าดอ่ะ
อืม
โอ้เอาไปด้วย
เดี๋ยวมันไปถ่ายละครพอไปถึงผมก็ไปปุ๊บ
เออ เอาไปด้วยแล้วก็ใช่เอาน้ำบัตรใส่ไปด้วย
แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทีมงาน
ใช่เอาเอาน้ำบัตรไปด้วยน้ำบัตรไปด้วย
เอ
เออเดี๋ยว
อ
ฝากไปด้วยบอกเนี่ยไปกินร้านพี่สมทรงมา
โปรโมทให้เต็มที่เลย
ได้
เอ
เออ
เออ
เต็มที่เลยก็มาบอกว่าโอ้เนี่ยซื้อมาฝาก
อ
โอ้ ดีเลยค่ะคือว่าเจ๊นะคะกำลังหาเงินส่งลูกเรียนนะคะ
เอ้
มามาช่วยกันทานเยอะๆนะ
เอ
ครับผมโอ้หลาก
คะ
อ
หลายเมนูอร่อยอร่อยมาก
แล้วเออแล้วใครที่ไม่มีอาชีพอะไรก็มาปรึกษาได้นะคะ
ครับ
ที่นี่เราเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะ
อ๋อ
อืม
เพราะธุรกิจทุกวันนี้ค่ะ
เผื่อไปต่อยอดทำเป็นจงเป็นแฟรนไชส์อะไรเงี้ย
เออดีนะดีนะเราชอบ
ทุกวันนี้นะคะใครที่คิดว่าทำธุรกิจตัวอื่นน่ะมันต้องลงทุนและลำบากแต่ถ้าเรามีแบรนด์และเป็นสูตรสำเร็จมันง่ายค่ะ
ครับ
อ๋อเห็น
ค่ะ
ผม
ด้วยนะนะเส้นทางมาเส้นทางในการมาครับพี่สมทรงฮะอยาก
อืม ค่ะ
ครับ
จะแวะมาทานที่นี่มายังไงครับ
ถ้าถามมายังไงนะคะมันก็มาจากเลียบทางด่วนก็ได้นะคะหรือจะเปิดในเว็บหรือจะเปิดใน YouTube มันใน Google มันจะมีนะคะซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดร้านผัดไทยเสวยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดสุคนธสวัสดิ์แปด
อืม
อ่า
สุคนธสวัสดิ์แปด
อืม
หรือโทรมาที่ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า
อ่
ครับ
ศูนย์
า
แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง เก้า หก ศูนย์
อืม
เปิดบริการเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งหยุดทุกวันจันทร์
หยุดวัน
อืม
รับจัดนอกสถานที่
จันทร์
อ่า
อ๋อนอกสถานที่ด้วย
รับจัดเลี้ยงด้วยนะคะ
นะฮะ วันจันทร์ที่หยุดไม่ใช่อะไรนะฮะนั่งนับเงิน
ครับ นั่นไง
อ่
พัก
โอ้ขายดี
า
บ้างอะไรบ้าง
ขนาดนี้ ใช่ครับ
เพราะทำงานหนักมากวันที่เปิดร้านขายของนี่วิ่งไม่หยุดเลยนะฮะ
ถูก ถูกครับผม
ต้องให้ต้องให้พี่ทรงหยุดบ้างพักผ่อนบ้าง
เออ
เนี่ย
เดินทั้งวัน
เออ
เออ
อ่าคุณปองยังไม่หยุดเลยทำทั้งคนอวดผีทั้งทั้งกิจรายการเลยนะ
เอ อนี่เห็นพี่สมทรงบอกว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเนี่ยน้ำหนักลงไปกี่กิโลนะคะ
สี่กิโล
อ๋อ
สี่กิโลอ่ะว่าวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่ใช่หรอกแกไม่ได้กินข้าวแกขายดีไง
ไม่แกออกกำลังกายวิ่ง
ใช่แกไม่ได้กินข้าวขายดีลูกค้าเยอะ
เอางี้ผมว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บหนึ่ง
ถ้าผัดเขียวหวานอีกต่างหาก
ครับ
ค่ะ
ช่วงหน้านะหลังจากที่ชิมแล้ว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 เนี่ยเดี๋ยวน้องขวัญน้องเดียพี่ป๋องเนี่ยมาเลือกกัน
อ่ะ ครับครับ จ้า
ค่ะ
ถ้าต้องเลือกถ้าต้องเลือกนะฮะหนึ่งเมนู
ครับ
ค่ะ
เลือกเมนูอะไร
โอเค
เออ
ช่วงหน้าว่านะครับ
สักครู่ครับ
งั้นต้องชิมอีกรอบเดี๋ยวมันไม่รู้
<laughs>
แฟนๆยอดรักไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย
บริษัทมิกวาไรตี้จำกัดภูมิใจมากอยากเสนอรำวงเพลงใหม่ฟอร์มยักษ์คณะยอดรักแปดโชว์
เมื่อคืนนี้มาเข้าฝันฝาก
ยอดรักแปดแสงเพชรพรสวรรค์นำขบวนนักร้องชวนพี่น้องมาโค้งกับจังหวะรำวงสนุกสนานซีดีและ วี ซี ดี มีทุกร้านต้องการทีมงานอลังการเต็มคณะติดต่อที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า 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 เจ็ดสาม
บอกว่าสวรรค์เมืองฟ้า
ภารกิจตาเหลือกวันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะเป็นภารกิจที่เราได้ปฏิบัติไปแล้ว
ครับ ใช่
นะฮะแล้วเราก็จะมาตัดสินกันว่าสิ่งที่เราทานกันไปทั้งสี่เมนูที่พี่ทรงแนะนำเนี่ยนะฮะ
ใช่
ซึ่งจริงมีมากกว่านี้นะฮะเราต้องเลือกหนึ่งเมนูเลือกอะไรครับ
ค่ะ อ่า อืมพี่ขวัญเลือกเลย
ขวัญนะขวัญเลือกก่อนนะครับขวัญชอบทานปลาครับนี่แหละฮะ
เมนูนี้นะฮะอ
เมนูนี้เลย ครับผืมข้าวกินผ้า
ม พล่าปลาทับทิม
ครับผม
นะฮะไม่ใช่ปลาทับทิมพล่า
เออ
ปลาทับทิมมองไม่เห็นได้เหมือน
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันไหม
กัน
ผ้าปลาทับทิม
หรือว่าปลาทับทิมพลา
ปลาทับทิมผ้าก็ได้ค่ะ
ครับผม
ปลาทับทิมมองไม่ชัด
ปลา
ใช่ครับผมทำไมครับ
ไม่ใช่ปลางัว
เว้ย
อ่ะขอเมนูนี้นะ
ครับผม
อ่ะสุดน้องเดีย
ฮะ
กินไม่หยุดเลยเนี่ย เอาเลือกเลือกเลือกมา
พี่ หิวจังเลย
ผมอยากจะให้ทีมงานช่วยพามันไปโรงพยาบาลเช็คมันในร่างกายสิมีปอบสิงอยู่หรือเปล่า
ใช่ไหม ครับ ปอบไม่กลัวพยาธิเต็มตัวเลยครับตอนเนี้ย
กินเก่งมากพี่ตรง
เออพี่ พาหนูไปโรงพยาบาลเช็คปอบเนี่ยนะผิดที่ปะคะ
เออ เอาเดียชอบอะไรฮะ
แหมหนูกินผัดไทยขนาดนี้
อืม
หนูชอบปลา
เอา
อ่ะได้ซ้ำก็ได้
ตกลงเป็น
หนูชอบปลาปลา
โอเคนะ
ปลาทับทิม
ชอบปลาอ
อืมื
มนะ
พี่ป๋องฮะ
ส่วนผมนะจริงอยากเลือกทุกเมนูแหละแต่ว่าถ้าต้องเลือกผมไปที่นี่ฮะ
นี่เลย
สเต็กหมูจิ้มแจ่ว
อ๋อนึกว่าพี่ที่หลามครับผม
ไปที่นี่เลย
คือส่วนตัวผมชอบกินสเต็กอยู่แล้วแล้วยิ่งพอเป็นสเต็กหมูสเต็กเนื้อนะแล้วราดน้ำจิ้มแบบเนี้ยมันถูกปากอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
เมนูนี้โดนใจ
โอ
มันโดนใช่ไหม
มากมันโดนใจ้มากแล้วก็ชอบขนมปังด้วยอร่อย
ใช่
อ
มาก
ครับผม
อื
ื
ม
จริงๆแล้วเรียกได้ว่าอยากหลากหลายเมนูที่ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลย
ม ค่ะ
โอ้
อ่า
แล้วแต่คนชอบเนาะ
อ่า
ใช่
ข้าวผัดก็มีหลากหลายข้าวผัดอินเดียก็เห็นด้วยเมื่อกี้
ครับ อ่า
เออแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเนี่ยมีอาหารสำหรับที่เด็กๆทานได้เป็น
ใช
อืม
มัก่กะโรนีบ้างสปาเกตตีบ้างนะคะหรือแม้กระทั่งใครอยากทานอาหารฝรั่งอีกคนอยากทานอาหารไทยรวมอยู่ในโต๊ะเดียวกันก็ได้เลยใช่ไหมคะพี่สมทรงอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราให้พี่สมทรงฝากร้าน
ครับ อืม ถูกต้อง อ่า ได้เลยครับ
ครับ
ค่ะร้านเรานะคะก็อยู่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดสุคนธสวัสดิ์แปดนะคะ
ค่ะ
เปิดบริการเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครึ่งนะคะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง เก้า หก ศูนย์
อืม
นะคะถ้าสนใจก็ดูอร่อยตาเหลือกนะ
น่าน
นี่ พี่สมทรง
แล้ววัน
ความจำแม่นด้วย
พี่สมทรงอยู่ร้านทุกวันละค่ะมาก็เจอค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสายสวรรค์ขยันยิ่ง
<laughs> ครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
คนละคนกัน
เขาดูเหมือนรายงานข่าวเลยอะ
เอาดูเลยกันข่าวเลยอ่ะขอบคุณ
เออเออเออ
เออ
ถามณีมากๆเลยนะ
ไม่ใช่ครับผมเออ
ไม่ใช่ คุณกิติคะคุณกิติคะ
นี่ ขอบคุณนะครับพี่สม
อ่า
ค่ะ
ทรงครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ผม
ขอบคุณครับ
พี่ถามด้วยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณพี่หลามครับ ขอบคุณ
ยังไงก็
ะ
ร้านกับผัดไทยเสวยด้วย
ขอให้ลูกค้าดูรายการอร่อยตาเหลือกเยอะๆนะคะ
นี่ นี่ อ่
ครับ
สาธุขอบคุณค่ะ
ดูแล้วต้องมาทานร้านนี้ด้วยนะ
า ใช่แล้วครับ
ใช
ฝากด้ว่ยนะเอาแล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยกับอร่อยตาเหลือกของเรานะ
ผม วันนี้หมดเวลาแล้วละครับเจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาไปชิมร้านไหนอร่อยๆรับรองว่าแต่ร้านนั้นสุดยอดมากๆครับ
อืม อืม
ใช่
วันนี้ลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บสวัสดีครับสัวัสดี
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยตาเหลือก
ทำด้วยค่ะทำด้วยทำด้วย
อ่า
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.